สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันในงาน The Power of Wisdom ค่ะทริปนี้นะคะ เราจัดที่จังหวัดนครนายกค่ะบอสเชื่อว่าเป็นทริปที่ทุกคนต่างรอคอย ดีใจมาก แค่เห็นหน้าทุกคนก็มีความสุขแล้ว มันคือกำลังใจค่ะ การที่เราทำงานในทุกๆวันเนี่ยเหนื่อยกายมันไม่เท่าไหร่นะ แต่เหนื่อยใจเนี่ยไม่ได้เลย วันนี้นะคะเรามาให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เรามาเติมพลังให้แก่กันและกัน มาชาร์จแบตให้กับตัวเอง ที่จะไปทำงานต่อ วันนี้นะคะ เราได้พบเจอกับโค้ชนะทั้งสองท่าน ต้องบอกว่าเป็นโค้ชที่เก่งมากๆระดับประเทศเลย เราได้มีกิจกรรมกันมากมายทั้ง indoor outdoor ค่ะ ต้องบอกว่าครอบครัวออร่าริชนะคะอึดมาก แดดร้อนๆนะคะ เราไม่สนใจและเราไม่กังวลเลย พร้อมสู้ทุกสถานการณ์ ถ้าวันเนี้ยเราเจอแค่เนี้ยเรายังไม่ไหวว่าบอกเลยนะ คุณไปทำอะไรไม่ได้หรอก คุณไม่มีทางสำเร็จ แต่วันนี้ทำให้เรารู้แล้วค่ะว่า ไม่ว่าจะอยู่ในที่ที่มันสบาย อากาศเย็นอากาศร้อน หิว อดทน คุณสู้ คุณทำได้ ปีนี้เข้าสู่ปีที่ 8 ของเราเนาะที่ผ่านมานะบอสว่าทุกคนเจอมาหมดทั้งเสียใจดีใจร้องไห้หัวเราะค่ะ ความสุขความทุกข์เจอมาหมดค่ะ แต่เราผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไปได้ เพราะว่าเรามีกำลังใจค่ะแล้วเราก็มีพลังในตัวเอง ตรงจุดนี้แหละ มันเป็นสิ่งที่ทำให้ออร่าริชของเรานะคะ ก้าวเดินต่อไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง ทุกวินาทีทุกลมหายใจนะคะบอสมีแต่ออร่าริช 100%ค่ะ และก็พร้อมที่จะพัฒนาทุกคนนะคะ แล้วก็พร้อมที่อยู่เคียงข้างกับครอบครัวออร่าริชเสมอทริปนี้มีความสุขมาก และบอสเชื่อว่าทุกคนนะคะมีความสุขเช่นกันทริปนี้มันได้อะไรเยอะมาก จนไม่สามารถที่จะพูดได้เป็นคำพูด มันรู้สึกตื้นตันอยู่ในอก มันเต็มหัวใจอ่ะมันล้นใจ มีความสุขที่ได้มาเจอทุกคนได้มาเติมไฟเติมพลังให้แก่กันค่ะบอสอยากที่จะบอกทุกคนนะคะว่า การที่เราจะทำอะไรบางอย่าง เราต้องทำให้เต็มที่ เราต้องทำให้สุดพลังแรงกายสุดแรงใจ เราไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จได้เลย ถ้าเกิดเราทำอะไรแค่ครึ่งครึ่งกลางๆบอสถึงต้องบอกทุกคนว่าเราต้องสู้นะ เราต้องสู้นะ แต่วันนี้บอสเห็นถึงความตั้งใจของทุกคนจริงๆ ทุกคนรักกันมาก ทุกคนสามัคคีกันมาก แล้วขอบคุณทุกคนนะคะที่อยู่เคียงข้างบอสมาตลอด อยู่ข้างๆไม่ว่าจะเจอเรื่องราวอะไรก็ตามค่ะ ทั้งสุขและทุกข์ร่วมฟันฝ่ามาด้วยกันจนปีนี้เข้าสู่ปีที่ 8 แล้วอะเรารู้สึกแบบว่ายังไม่นานเลยนะ มันแป๊บเดียวเอง เพราะว่าทุกๆวันมันมีความสุขค่ะ มันมีความสุขมากๆนะคะ จากที่คนคนหนึ่งคิดเราอยากทำแบรนด์นะแต่เราไม่รู้เลยว่าปลายทางเราจะเป็นยังไง แต่เรารู้แต่ว่าขอทำวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วก็ตั้งใจทำให้มากที่สุด แต่พอมาถึงวันนี้มันคือความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นจริงๆ บอสบอกกับทุกคนเสมอว่าบอสจะอยู่ตรงนี้นะคะไม่ไปไหน บอสจะอยู่ตรงนี้ตลอดไป มันทำให้บอสมองถึงสิ่งที่เราบอกทุกคนนะว่ามันความยั่งยืนมันมีอยู่จริงอ่ะมันจริงค่ะในครอบครัวออร่าริชบอสเชื่อว่าที่บ้านหลังนี้มันเป็นเรื่องจริง ความยั่งยืนและมั่นคงเหมือนที่บอสบอกว่าอยากให้ที่เนี่ยมันเป็นครอบครัวจริง ๆ อยากทำที่ตลอดไป ขอบคุณทุกคนนะคะที่อยู่ข้างๆกันไม่เคยทิ้งกันไปไหน อยู่ด้วยกันมาด้วยความรักด้วยความผูกพัน ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะคะ ที่เข้ามาอยู่ในครอบครัวออร่าริชนะบอสเชื่อว่าทุกคนล้วนแล้วมีความผูกพัน มีความสุขรักพื้นที่ตรงนี้มากๆบอสสร้างออร่าริชขึ้นมานะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เพื่อแค่ตัวเอง แต่ว่าอยากให้ทุกคนน่ะที่เข้ามาอยู่ในครอบครัวของเราอะค่ะ มีความสุขจริง ๆ จากเมื่อก่อนเราเคยแค่อาจจะเคยแค่คิดแค่ฝันว่าอยากให้ตรงเนี้ยมันอยู่ยืนยาวตลอดไป แต่ตอนเนี้ยบอสมีความเชื่อว่าความมั่นคงและยั่งยืนอ่ะมันมีอยู่จริง และบอสเชื่อว่าออร่าริชนะคะ จะเติบโตแล้วก็ก้าวต่อไป จนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานได้อย่างแน่นอน เพราะว่าด้วยพลังแห่งความศรัทธาค่ะ พลังแห่งความรักที่เรามีต่อกันค่ะ ที่นี่เป็นบ้านหลังใหญ่ที่มีแต่ความอบอุ่นที่มีแต่ความรักมากๆ ไม่ว่าใครก็ตามค่ะ ที่ได้เข้ามาอยู่ในบ้านเราว่าเชื่อว่าทุกคนจะได้รับความรักเช่นกัน สุดท้ายนะอยากให้ทุกคนนะคะ สู้ไปด้วยกันค่ะ ปลายทางแห่งความสำเร็จว่าเชื่อว่าทุกคนจะไปอยู่ตรงจุดนั้นแน่นอน ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจกับออร่าริชบอสนะคะ พร้อมที่อยู่เคียงข้างนะคะ ทุกคนเสมอแล้วก็จะอยู่กับทุกคนตลอดไปค่ะ รักทุกคนนะคะ รักมากๆเจอกันทริปหน้านะคะ
คนคือใคร คนคือใคร